สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 19 วันนี้มา ชมนาจะเที่ยวนา พาพี่น้องมาชมเที่ยวนานะครับ วันนี้มาดักกุ้งไว้ ออกมาดักกุ้งไว้ มาเก็บกุ้ง ที่ดักกุ้ง เดี๋ยวคอยดูกันนะครับว่าจะได้เยอะไหม ข้าวไม่ค่อยมีน้ำนะครับไม่ค่อยสวยเลย ข้าวไม่สวยเลยนะครับ ข้าวไม่ค่อยมีน้ำฝนไม่ตก ที่อื่นตกจนท่วม ที่นี่ไม่ตกครับ <coughs> บรรยากาศ สดใสครับบรรยากาศดีๆครับ ยามเช้า กลางทุ่งนา ออกจากเมืองมาสูดอากาศบ้านนอกเรานะครับ วันนี้ไม่ได้ไปตีผึ้งนะครับวันนี้ กลับมาบ้านนอก กลับมาที่ อำเภอหนองกี่นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเห็นผึ้งไว้3 รังนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะได้เข้าไปดูแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ ให้ตีหรือเปล่า วันนี้กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ ที่อำเภอหนองกี่ เลยลงมาดู นากับพ่อนะครับ พ่อเดินอยู่ข้างหน้า ครับเดี๋ยวไปดูที่ดักกุ้งกันนะครับ ว่าจะได้กุ้งเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวคอยไปดูกันนะครับ เห็นบรรยากาศดีๆเลยอยากถ่ายให้ พี่น้องดูบรรยากาศนะครับ เดินลงมาในทุ่งนานี่หอมข้าวเลยครับข้าวหอมมากเลย หอมใบข้าวนะครับกลิ่นข้าวหอมหอม อยู่ในเมืองได้แต่กลิ่นควันรถนะครับ ครับเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงที่ พ่อดักกุ้งแล้วนะครับ ที่ที่พ่อดักกุ้งไว้นะครับ ดักบริเวณนี้นะครับ เอาไปนู่น อ้อมไปนู่นเลยนะครับ ที่ดักกุ้ง เป็นท้องนานะครับ เป็นท้องนา แต่ ข้าวไม่งอกนะครับน้ำมันเยอะข้าวเลยไม่งอก นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับหลังแรก มาลุ้นดูกันครับ ว่า จะได้เยอะไหม
มดเหลือนี่เว้ย
นี่ได้มานิดนึงครับ บรรยากาศที่ดีครับสดใสบรรยากาศ ดูหลังที่สองกันครับ นี่ ได้อยู่นะครับได้อยู่ตรงนี้ อันนี้ได้อยู่นะครับ หลังที่สอง ไปดูละต่อหลังที่สามครับ โอ้อันนี้มีปูด้วย ได้อยู่นะครับอันนี้ ได้ทั้งกุ้งทั้งปูนะครับ ปลาซิวก็เยอะนะครับแต่มันไม่เข้านะครับปลาซิว
คือตกกลางวัน
ปลาซิวต้องดัก กลางวันนะครับกลางคืนไม่เข้านะครับ หลังที่สาม ไปต่อหลังที่สี่ครับ เหยื่อเลยเยอะ ได้อยู่นะครับ ได้นิดนึง หลังที่สี่ ดูหลังที่ห้าครับ ดักยาวไปนู่นนะครับ วางไว้เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ บรรยากาศยามเช้าบ้านนอกเรานะครับ มีตัวใหญ่ๆครับ ครับเดี๋ยวไปดูต่อ ต้นไม้แถวนี้น่ามีผึ้งมากเลยนะครับ แต่ นี่ไม่มีผึ้งมาเกาะนะครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะๆนะครับ มันมีผึ้งมาเกาะ ดูต่อกันนะครับ นี่มันออกได้วะ เชอรี่ ได้มานิดนึงนะครับ
วัดปุ่งเหรอเว้ย วัดหรอวะ
มันหมดไม่เป็นหรอก มันไม่เข้าเฉยๆ อากาศมันเย็น ไปดูต่อกันนะครับ
เขาว่า เองเขา เต็มเอียดเลย เอาไปเขา หมานเว้ยวันนี้
พอได้อยู่
บ่ถูก
หมดเหลืออีก 1 2 3 4 5 6 7หลังนะครับ 7หลัง8หลัง อันนี้ได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ได้เยอะอยู่ ครับ ได้เยอะครับวันนี้ได้เยอะ ไปดูต่อกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้ไหมหลังนี้ โอ้หลังนี้ได้เยอะครับ ได้เยอะกว่า ที่ เก็บกู้มานะครับ นี่ครับมีปูตัวหนึ่ง โอ้ได้เยอะครับหลังนี้ได้เยอะ นุ่นหน้ามันตื้นไปหรือเปล่ามันเลยไม่เข้านะ มีปลานะครับปลา ขึ้นอยู่ มีปลาแต่ ไม่เข้า ที่ดักกุ้งนะครับ ปลามีเหมือนกัน โอ้บรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็6:13 น.แล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น สวยครับบรรยากาศยามเช้า อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ
นี่ หมดกุ้งครับ เราไปเลย วางใครวางอยู่
ไม่แตกออกไปนู่น
โอ้
โอ้อันนี้นี่ พอได้อยู่นะครับ ตูดขาด เนี่ยรูเบลอเลย ต้องห่อกุ้งพอดีแล้วฟัง
แต่ว่าออกได้
นั่น ออกแล้วนั่นตรงมือพอ้
โอ ต้องคิด มันออกได้สิ สอบ
ต่อไป เหลืออีก1 2 3 4 5หลัง เหลืออีก5หลังนะครับ
ดีนี่ว่าจาก มัน มัด เหลือหน่อย
ก็ยังได้อยู่ น้อยๆ
สองตัน ครึ่งโล โอ้
อยู่ฝั่งนู้น หลังนี้กันนะครับ เปลี่ยนเหมือนเบาป่า ปลาขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ที่แรกไม่ได้ขามไปวางกันนั่นเลยนะข้างปวก
ขามันเขา
โอ้ นี่ได้เยอะครับ นั่นนะตูดรั้ว
อะไรวะ หมัดไม่ดีนะจ๊ะว่า หมัดไม่ดีอะดิ เฮ้ยเขาต้องหลาย
ต้องขึ้นมาดักข้างบนนะทีนี้ รุดเอียนั่นยกละข้างนั่น
ใช่พุทธว่าง
เมื่อวานยัง ตรงอันนี้อยู่
ได้แม่นั่นไม่น่าวานได้มัดตูดนี่แหละ
มา
โอ้ ระวังว่าจะทำงาน โอ้ อะไร โอ้ ไปตัดบา
ได้เยอะนะครับวันนี้ ที่ฝั่งเนาะ ต้องวางขึ้นไปนู่น ถ้ามันมีวางตื้นๆมันก็เข่า โอ้ปู
มันต้องมืดเหรอ เขา ขาดมืด
ปูกล้ามเบลอเลยนะครับ <laughs> ปู4ตัวครับกุ้งอีกนิดนึง ไปเลี้ยงเนาะปู แต่ตอนนี้เขาเลี้ยงหอยขมกันแล้ว ครับเหลือ2อันสุดท้ายครับมาลุ้นกัน โอเคครับได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ ได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้ได้ถ้วยอยู่นะครับ
ชิวมีแต่ได้สัตว์นี่ ตัดหลายวันเลย
ดักหลายรอบ บรรยากาศที่สดใส ปลาขึ้นพับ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 เลยนะครับ ปลาเยอะนะครับปลาเยอะมาก แต่ไม่เข้าที่ดักกุ้ง ปลาซิวปลาเล็ก
ชอบใหญ่เลย
โอ้โห ได้อยู่นะครับอันนี้ มาได้ทางบนนี่ครับ ลึกๆฝั่งนู้นไม่ค่อยได้นะครับ มาได้ฝั่งนี้นะครับ ปูตัวใหญ่มากเลยนะครับ ปูนาบ้านเรานะครับ โอเคหลังสุดท้ายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ตอนเทรวมนะครับว่า จะได้เยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับเทออกมาแล้วนะครับ ได้เยอะอยู่นะครับได้ประมาณสัก โล2 โลได้นะครับ
ไอ้คนเก็บทิ้งก็เก็บทิ้ง จะฟ้า
กุ้งตัว งามๆเลยนะครับ เมนูวันนี้จะทำกุ้งเต้นครับ ทำกุ้งเต้นกิน ครับแล้วก็ปูนะครับปูตัวใหญ่ๆนะครับ ปูตัวใหญ่
ต้องถ่ายแต่ไปวางนู่น อีกการวางนู่น
โอเคครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวทำกับข้าวกินเลยครับ